พี่เองไม่ใช่คนที่แหลมคมทางด้านการเมืองนะ นะครับ แต่ว่าถ้าพี่จะพูดในฐานะที่ตรงๆเลยเนี่ย พี่เป็น voter เราคือ voter นะครับ ก็ก็อยากจะบอกได้เลยว่าไม่ว่าข่าวที่มันเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย ในฐานะ voter คนหนึ่งจำเป็นต้องคิด วิเคราะห์ และแยกแยะมันออกมาให้ได้ ในที่สุดก็ยังยังยืนยันว่า voter คนนี้ยังยืนยันใจเดิม เหมือนเดิมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า พี่ว่าถ้าพี่พูดต่ออีกหน่อยนะ จากปี สี่เก้า รัฐประหารครั้งแรก โดยสนธิบุญยรัตกลิน มาจนถึงปีนี้มันจะ ยี่สิบ ปีแล้ว รู้สึกกันไหมว่ามันนานเกินไปแล้ว มันนานเกินไปแล้วนะ สิบเก้า ปีนะ เมื่อไหร่มันถึงจะจบ ความขัดแย้งแล้วประเทศนี้จะได้เดินหน้าไปตามครรลองที่มันควรจะเป็น บนเส้นของความยุติธรรมที่เฟืองจากทุกเฟืองทำงานได้อย่างตรงไม่มีข้อครหาหรือกังขาใดๆ มันมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นสำหรับ voter ทุกคน แลนสไลด์ แลนสไลด์เท่านั้นมันถึงจะเป็นคำตอบสุดท้ายว่าเราจะยุติ ความขัดแย้งที่มันลากมา จะ ยี่สิบ ปีนี้ได้ ถ้าไม่แลนสไลด์เนี่ย พี่ว่ามันน่าจะไปอีก ห้า ปีหรืออีก สิบ ปีอย่างต่ำจนถึงรุ่นเหลนน่ะ จนถึงรุ่นเหลน รุ่นเหลนของพี่กับสำเริงเนี่ย อาจจะยังคาอยู่ในความขัดแย้งนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นแลนสไลด์ก็เป็นคำตอบสำหรับ voter อย่างพี่ ที่พี่ เห็นว่าไม่มีทางออกใดโดยสันติวิธีนอกจากแลนสไลด์โดยมือของ voter เท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับข้อมูลข่าวสารเราต้องวิเคราะห์แยกแยะมันให้ออก แล้วเราต้องยืนยันอย่างหนักแน่นว่าสิ่งที่เราคิดนั้นน่ะ เราไม่ได้เบี่ยงไปตามกระแสที่เกิดในโลกโซเชียล ว่าไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ ถ้าใจเราเรามั่นคงว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี voter ตัดสิน ครับ
กรรมสองเรื่อง คือเรื่องที่หนึ่งเนี่ย พวกผมเนี่ยต่อสู้ร่วมกันมาทุกคนนี่คือแกนนำทุกคน ต้องติดคุก ต้องถูกฆ่าหลายศพพวกเรารู้ว่าการถูกกระทำทั้งหมดเนี่ยมาจากการยึดอำนาจมาจากอำนาจนอกระบบที่ไม่ให้ความยุติธรรมกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเห็นใจนายกทักษิณครับ นายกทักษิณเป็นนายกที่มาตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เป็นนายกที่ทำผลประโยชน์ให้ประเทศชาติและคนไทยยังรักและคิดถึง แล้วการติดคุกเนี่ยผมผมมองในส่วนตัวกับพวกผมว่าท่านไม่ได้รับความยุติธรรม เพราะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยผ่านขั้นตอนมาหมดแต่ในเมื่อศาลเขาตัดสินอย่างนี้เราก็ยอมรับในการตัดสินใจของศาลและนายกทักษิณเนี่ย บินไปต่างประเทศแล้วยอมกลับมาติดคุกแสดงให้เห็นว่าท่านต้องการยืนหยัดต่อสู้เพื่อแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนและท่านทำสำเร็จมาแล้วอยู่ดีกินดีทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคิดถึงคิดถึงจนถึงวันนี้